วันนี้แอดมินจะมาอัปเดตงานสร้อยคอพร้อมจี้น้ำหนักสองบาทให้ได้ชมกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าทั้งเข้าใหม่แล้วก็ที่มีตอนนี้เลยนะคะ มีเป็นลวดลายแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นกันที่เป็นงานจี้มงคลเลยนะคะ สายสร้อยจะเป็นงานเบนซ์ค่ะ ตัวจี้นะคะจะเป็นงานลายจี้ปี่เซียนั่นเองค่ะ จะตีโปร่งขึ้นมาแบบนี้เป็นขึ้นรูปปี่เซียคาบเหรียญแบบนี้เลยนะคะ ลายสร้อยคอเบนกลมค่ะ เป็นงานจี้ปีมังกรนะคะ เป็นเหรียญมังกรเหรียญใหญ่เลยนะคะ สายสร้อยนะคะก็จะเป็นงานเบ้นกลมนะคะ ถักทอสวยงามละเอียดมากเลยค่ะ ตัวจี้นะคะเป็นงานเหรียญมังกรนะคะ เหรียญแบบใหญ่เลยนะคะ ตีลวดลายนูนขึ้นมาเป็นลายมังกรละเอียดมากๆเลยนะคะ งานจี้ฉลุตอกลายลายดอกไม้ค่ะ จะมีห้อยพู่ด้านล่างด้วยนะคะ สายสร้อยก็จะเป็นงานเบ้นเช่นเดียวกันค่ะ สายสร้อยเป็นงานเบ้นเลยนะคะ ห้อยพู่ด้านล่างก็จะเป็นงานห้อยพู่เบ้นเช่นเดียวกันแต่งตุ้มด้วยนะคะ ตัวจี้ดอกไม้เนี่ยก็จะเป็นงานตอกลวดลายนะคะ ตีลวดลายขึ้นมานะคะ เป็นลายดอกไม้ไปทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมมีดอกเกสรตรงกลางให้ด้วยนะคะ ลายตกแต่งด้านข้างเป็นงานดอกพิกุลค่ะ จี้หัวใจนะคะ จะเป็นงานฉลุดอกพิกุลนะคะ ไปทั้งหมดเลยนะคะ ตกแต่งด้วยจี้ลูกบอลนะคะ จิกลวดลายนะคะ งานฉลุแล้วก็มีตัวดอกพิกุลประดับด้านข้างด้วยนะคะ สายสร้อยจะเป็นงานเบ้นกลมเช่นเดียวกันค่ะ สายสร้อยลายแปดเสาโปร่งนะคะ ตกแต่งด้วยจี้ลูกกลมแล้วก็หัวใจค่ะ สายสร้อยจะเป็นงานถักแปดเสานะคะ เป็นงานถักแปดเสาแบบโปร่งนะคะ จะไม่ได้ตันนะคะ ตกแต่งด้วยจี้หัวใจพ่นทรายนะคะ น่ารักน่ารักเลย แบบงานเส้นเล็กขนาดตันขึ้นมากันบ้างนะคะ ก็จะเป็นงานซีตองตันค่ะ งานซีตรองนะคะ ตกแต่งด้วยจี้ตุ้มนะคะ แต่งด้านข้างด้วยลายมีนาค่ะ ห้อยจี้หัวใจพ่นทรายนะคะ สายสร้อยจะเป็นงานซีตองไปทั้งหมดเลยนะคะ แบบตันนะคะ พอใช้ได้เลยนะคะ ใครที่ชอบงานเส้นเล็กนะคะ แนะนำเส้นนี้เลยค่ะ จะเป็นลายสี่เสาค่ะ สี่เสาเส้นเล็กแบบตันนะคะ แข็งแรงมากๆเลย ตกแต่งด้วยลูกตุ้มนะคะ ประดับด้วยขั้นกลางลายมีนานะคะ เหมือนลายซีตองเมื่อสักครู่เลยค่ะ แล้วก็ตัวจี้นะคะ ก็จะเป็นงานพ่นทรายอีกเช่นเดียวกันนะคะ ต่างกันแค่ที่ลวดลายสร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นงานสี่เสาล้วนไปเลยค่ะ ลายประคำค่ะ อันนี้จะเป็นงานเม็ดประคำพ่นทรายไปทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเส้นเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะเรียกว่าเป็นลายเม็ดมะยมนะคะ เรียกได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ แต่ว่าลายนี้เนี่ยตัวสร้อยเขาจะเป็นงานพ่นทรายนะคะ ขัดทรายไปทั้งเส้นเลยนะคะ ทั้งลูกกลมๆแล้วก็ตัวจี้หัวใจด้วยนะคะ นี่เลย ตัวสร้อยก็ค่อนข้างที่จะวิ้งวับจิกลวดลายนิดนึงนะคะ แบบงานแฟชั่นกันบ้างค่ะ เริ่มต้นกันที่เป็นงานจี้ชาแนลเลยนะคะ เป็นงานจี้ชาแนลชิ้นใหญ่เลยนะคะ สายสร้อยนะคะก็จะเป็นงาน two-tone ค่ะ ตกแต่งด้วยสายด้านหนึ่งนะคะ เป็นงานโซ่ฝรั่ง อีกสายหนึ่งจะเป็นโซ่ฝรั่งพร้อมเป็นงานเลสนะคะ นี่เลย ลายค่อนข้าง in trend มากเลยนะคะ เป็นงานสร้อย two-tone ด้วยนะคะ แบบถัดมาค่ะ สายสร้อยเป็นลายทิฟฟานี่ค่ะ นี่เลย เป็นงานแบรนด์ทิฟฟานี่นะคะ ส่วนตัวจี้นะคะ เป็นงานจี้หัวใจค่ะ จี้หัวใจเป็นงานขัดเกลี้ยงเลยนะคะ เป็นงานเงาเกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ ตัวลายทิฟฟานี่นะคะ ก็จะเป็นงานเงาเกลี้ยงเช่นเดียวกันค่ะ ลายแฟชั่นน่ารักน่ารักเลยนะคะ ลายนี้ แบบงานแฟชั่นยังไม่หมดนะคะ มีเป็นงานจี้แม่อ่าจี้กุญแจนะคะ เป็นงานจี้กุญแจแบรนด์ทิฟฟานี่นะคะ สายสร้อยเนี่ยเป็นงาน two-tone อีกเช่นเดียวกันเลยค่ะ ด้านแรกนะคะก็จะเป็นงานเลสบิดยุ่งนั่นเองค่ะ ลายถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นงานโซ่ฝรั่งเกลียวนะคะ พร้อมด้วยลายโซ่ซีดีนะคะ นี่เลย จะเป็นงาน two-tone นะคะ แล้วก็เป็นงานจี้แฟชั่นด้วยนะคะ งานแฟชั่นอีกหนึ่งเส้นกันค่ะ ก็คือจะเป็นเส้นนี้เลยนะคะ ลายนี้เนี่ยจะเป็นงานสอง layer นะคะ ก็คือจะเป็นสองเส้นนะคะ ในเส้นเดียวกันเลยค่ะ เวลาใส่ออกมานะคะ ระดับจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เส้นด้านล่างเนี่ยจะเป็นงานลายโซ่ฝรั่งนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยโซ่ไข่ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีเป็นจี้นะคะ จี้กลม น่ารักน่ารักเลยนะคะ ส่วนอีก layer หนึ่งค่ะ ก็จะเป็นงานโซ่ฝรั่งเช่นเดียวกัน และพร้อมแม่กุญแจค่ะ เวลาใส่ออกมานะคะ ก็จะเป็นงานสองเส้นแบบนี้เลยนะคะ แฟชั่นเก๋มากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วแบบลวดลายยังมีอีกเยอะมากเลยนะคะ แอดมินแนะนำไม่หมดแน่เลย อ่า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากชมสินค้าแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้ที่เพจทางร้านได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะสะดวกทาง ไลน์ นะคะ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาให้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะแจ้งช่องทางนะคะ การติดต่อนะคะ ไว้ทางด้านขวามือนี้เลยนะคะ จะมีทั้ง Facebook แล้วก็ทาง ไลน์ นะคะ ลูกค้าสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถาม หรือว่าขอชมลวดลายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ